โอ้มีตัวครับ นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ เพิ่งวิ่งมาติดเมื่อกี้นะครับนี่ นี่ นะครับตัวนี้ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับเล็กคนชอบล่านะครับก็ เหมือนเดิมนะครับพาไปดูกับดักหนูนะครับ ใส่ไว้เก้าหลังนะครับก็กับดักก็ กับดักใหม่ยังไม่เสร็จนะครับก็เหลือแต่อันเก่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ พูดเยอะเดี๋ยวพี่น้องจะรำคาญนะครับ ไม่โดนนะครับหลังแรก เดี๋ยวครับ อีกที่นึง ไม่โดนนะครับ มีรอยหากินเยอะอยู่นะครับเนี่ย มันมานั่งกัดหญ้านะครับ ไปครับ ข้างหน้าเนี่ย จะได้ตัวไหมเนาะพี่น้อง ผมใส่กับดักผมไม่ค่อยหมายนะครับ กลัวเขาเห็นนะครับ ไม่โดนครับ สงสัยเขาเอาไปกินหมดแล้วมั้งครับ กับดักลั่นนะครับ แต่มีหลังที่ที่สองอยู่ข้างหลังนะครับไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะ เพราะว่าใส่รัดไว้ สองอันครับ โอ้มีตัวครับ นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ เพิ่งวิ่งมาติดเมื่อกี้นะครับนี่ นี่ นะเป็นหนูรุ่นนะครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ เป็นหนูรุ่นนะครับ เพิ่งติดเมื่อกี้นะครับ ติดหัวเช้าครับ เดี๋ยวเราไปชมหลังต่อไปเลยครับ ไม่โดนนะครับหลังนี้ หลังนี้ก็ไม่โดนนะไปครับเหลืออีก อ่า หลังนึงป่ะ มันหาแต่แลนติดตื่นเดียวมันลันลงอีก เดี๋ยวกับดักใหม่เสร็จจะพามาเอ่อ รุมใส่กันเยอะๆนะครับ อันนี้เก้าหลังนะครับ ก็ มามืดด้วยนะครับ มันแอบเขามาก ดงผักกระแยงนะครับ นี่ครับ แมนมอ ผักกระแยงเหรอตัวเนี่ย โอ้ลายครับ แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง รอยมันมาออกมาหากินเมื่อคืน มันมากินที่ที่เก่า หลังสุดท้ายไม่โดนครับ เนี่ย เก้าหลังก็ได้ตัวหนึ่งนะครับพอได้ค่ากับข้าว ตอนเช้านะครับได้กับข้าวเช้านะครับ วันนี้ผมก็ให้พี่สีนะครับมาถ่ายให้นะครับ ยังไงก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับก็ในเช้าวันนี้ก็ได้แค่หนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ามามืดด้วยนะครับก็ใส่มั่วๆนะครับก็ใส่แบบรีบๆนะครับมันไกลด้วยครับมันไม่ใช่ที่ที่ผมเคยอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ